นี่เป็นบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าค่ะ มีการตั้งริ้วขบวนของผู้ใช้แรงงาน แล้วก็เคลื่อนริ้วขบวนออกจากบริเวณแยกจปรถนนราชดำเนินนอก ซึ่งมีทั้งริ้วขบวนเทิดพระเกียรติ ริ้วขบวนผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของกระทรวงแรงงาน สภาองค์การลูกจ้างจำนวน สิบหก สภา สหพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจแห่งประเทศไทย และศูนย์ประสานงานแรงงานนอกระบบ ก่อนที่จะเคลื่อนขบวนมายังลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร สำหรับกิจกรรมที่บริเวณศาลาว่าการกรุงเทพมหานครในวันนี้นะคะ คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานเปิดงาน คุณอนุทินบอกว่ารัฐบาลได้ดำเนินนโยบาย สร้างเสริมคุณภาพชีวิตให้กับแรงงานทุกคน ได้มีสุขภาพที่ดี มีรายได้ มีความมั่นคง ผ่านการดำเนินงานต่างๆของกระทรวงแรงงาน ทั้งการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ สี่ร้อย บาท ซึ่งจะมีผลในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ โดยกระทรวงแรงงานยังได้ดำเนินการเพื่อยกระดับมาตรฐานสิทธิแรงงานไทย แต่งตั้งคณะทำงานการให้สัตยาบัน ต่ออนุสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศหลายฉบับ ไม่ว่าจะเป็นฉบับที่ว่าด้วยเสรีภาพในการสมาคม และการคุ้มครองสิทธิในการรวมตัว การปรึกษาหารือไตรภาคี และอนุสัญญา ที่ว่าด้วยความปลอดภัยและสุขภาพอนามัยในการทำงาน โดยเฉพาะฉบับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ที่เป็นเรื่องการปรึกษาหารือไตรภาคีนั้นจะมีการเสนอคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ ส่วนเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำนะคะ ที่แรงงานส่วนใหญ่เรียกร้องขอให้มีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น สี่ร้อย บาททั่วประเทศ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้ใช้แรงงานในการทำงาน ถึงแม้ว่าจริงๆบางอาชีพจะมีการปรับขึ้นเล็กน้อยก็ตาม
ฝากถึง รัฐบาลนะคะว่าอยากให้ขึ้นค่าแรงค่าแรงของลูกจ้างหน่อยทำงานนี่ทำงานหนักมากหนักจริงๆกับค่าแรงแค่น้อยนิดสามร้อยหกสิบเอ็ดบาทตอนนี้ได้สามร้อยหกสิบเอ็ดบาทคืออยากให้ได้สี่ร้อยคือมันจะได้คุ้มค่ามีกำลังแรงใจแรงแรงกายที่จะสู้กับงานต่อไปเราจะได้ทำงานมีประสิทธิภาพมีคุณภาพถ้าเอออย่างน้อยอย่างน้อยเราทำงานเหนื่อยๆค่าแรงนิดนึงบางทีใจท้อแต่ถ้าแรงเออค่าแรงขึ้น โอ้ยแค่หลักสี่ร้อยมันก็โอเคแล้วค่ะ
ก็ตอนนี้ผู้ใช้แรงงานเดือดร้อนค่ะ งานก็น้อย แล้วก็จริงๆแล้วเราอยากได้ค่าแรงขั้นต่ำที่ตามที่รัฐมนตรี สัญญาไว้หาเสียงไว้ว่าเราจะได้ สี่ร้อย ทั่วประเทศ เราอยากเห็นตรงนั้นค่ะ เพื่อความอยู่รอดของผู้ใช้แรงงานค่ะ